สวัสดีครับ นี่จะเป็นคลิปที่ผมจะแปล patch note ให้นะครับผมบางข้อมูลนะครับ ถ้าผมข้ามไปนะครับ คือข้อมูลผมยังไม่ค่อยชัวร์นะครับ เดี๋ยวกลัวจะให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มได้เลยครับ อย่างแรกนะครับ การ re-rank ก็ตามที่คลิปผมทำไปแล้วนะครับ อยู่ในช่องครับ ก็คือเราจะตกไปอยู่ rank อะไรแล้วของรางวัล rank ตอนนี้คลิปอยู่ในช่องแล้วครับ ไปดูได้เลยครับผมจะเข้าไปที่ patch note เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ โหมดดูโอนะครับตอนนี้สามารถเล่น rank ได้แล้วนะครับ ผมจะมี rank แยกกับ rank Trios และโซโล่นะครับ ผมจะเล่น 2 คนแล้วไต่ไปด้วยกันได้นะครับ นี่น่าสนุกนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นโหมดการสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะมี Shadow Cirque กับ Eternal Blaze นะครับ เนื่องจากได้รับความนิยมนะครับผม Shadow Cirque จะเปิดก่อนนะครับ แล้วก็จะตามด้วยโหมด Eternal Blaze นะครับ อันนี้จะเป็น mechanic ในเกมนะครับผมจะมีการเพิ่ม Forbidden Seal นะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ แต่ว่าเหมือนรายละเอียดเนี่ยมันจะมีการแบบว่าตูจะไม่สามารถใช้ skill ultimate ได้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องรอไปดูในเกมนะครับผมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ แล้วก็ร้านเอตัวของเอ Forbidden Seal เนี่ยจะ drop ในโหมด Hero Tale นะครับ Quick Match แล้วก็ Bot Mode นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับผมแล้วก็คอยเช็คชื่อทุกวันนะครับผม มีการแจก ที่เขาบอกนะครับ ก็จะมี XEXP นะครับผมแล้วก็จะมีกล่องนะครับ ตอนนี้ต้องรอไปติดตามในเกมนะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์เวลาจำกัดนะครับ Spring Boom นะครับ เริ่มวันที่ 14 นะครับ หน้าบ้านเราก็ 7 โมงเช้าวันนี้นะครับ ถึงวันที่ 22 นะครับ ยาวเลยมาดูส่วนตรงที่เป็นสาระสำคัญนะครับผม Hero Adjust นะครับ วันด้าซุยนะครับ ก็มีการปรับเรื่องของ skill teleport ของเธอนะครับ F3 นะครับ ก็คือศัตรูเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถ cancel ได้นะครับ โดยการกระโดดเวลาเราโดนน้ำเนี่ยเราโดน 1 วิใช่ไหมเราอาจจะ cancel ได้เร็วขึ้นได้นะครับด้วยการกระโดดหรือ dodge หรือนั่งนะครับ เพื่อเราจะเปลี่ยน position นะครับออกจากกับดักของเธอนะครับเพราะมีโน้ตไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า F3 ของวันด้าเนี่ยมันทรงพลังเกินไปนะครับเขาก็เลยอยากจะปรับให้มันมีการตอบโต้ได้ดีขึ้นคุรุมินะครับผมตัวของผมไม่แน่ใจ ulti อันไหนนะครับน่าจะเป็น ulti 1กับ ulti ที่เป็นเพิ่มเกราะนะครับผมในโซโล่และดูโอจะทำการ heal เท่ากับโหมดตี้แล้วนะครับ ตอนนี้ตอนก่อนจะไม่เท่ากันครับ แล้วก็ทาคาจิของเรานะครับโดน nerf ครับเพราะว่าลูกไฟเข้าแรงเกินหน้าเกินตานะครับผมจาก 285%เหลือ 200%นะครับความเสียหายที่ถืออาวุธอยู่นะครับ ในส่วนของวูเชนนะครับผมอาจกลัวแปลผิดพลาดนะครับ ผมจะแปลเท่าที่แปลได้นะครับผมก็คือเขาจะตัว phase ที่2นะครับ ulti ที่สลับที่นะครับ จะเพิ่มระยะเวลาการชะงักของวูเชนนะครับตอนที่สลับศัตรูเสร็จแล้วนะครับเพราะบางทีถ้าเราสลับแล้วเราสามารถไปฟันศัตรูฟรีได้นะแต่ตอนนี้อาจจะติดชะงักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ phase ที่3นะครับผมที่เป็น portal นะครับสลับไปเป็น2ประตูนะครับผม ก็จะ มีระยะการใช้งานนะครับที่มันจะค้างอยู่นะครับจาก 120 วินาทีนะครับเหลือ 40 วินาทีนะตัวหนักมากเลยอันนี้ แต่ว่า buff ขึ้นมาก็คือใครที่เข้าประตูนะครับ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 15%นะครับในเวลา 3.5 วินาทีครับ แล้วก็ตอนที่เราใช้ Portal อยู่นะครับ Portal ยังอยู่ใน map เนี่ยแล้วเราโดนโจมตีหรือเราทำ damage เนี่ย ulti ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับจากตอนก่อนที่มันจะขึ้นนะครับต้องรอประตูมิติเราหายไปก่อนนะครับ มาในส่วนของอาวุธนะครับ Nunchuck ครับ ข้อที่1เนี่ยผมจะไม่แน่ใจว่าจะแปลผิดไหมครับ คือ Dragon Fury นะครับท่าที่เขาควงรัวๆตอนมี gauge นะครับผมจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อที่ผ่าน stage ขั้นที่1มาแล้วนะครับชาร์จปิ๊งแล้วต้องชาร์จที่2ถึงจะทำได้นะครับ เนื่องจากมันโกงและเร็วเกินไปนะครับผมศัตรูจะมีโอกาสสวนเพราะเหมือนเขาจะเพิ่มชาร์จที่2ไปนะครับเพื่อติดเป็น Dragon Fury นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับต้องลองไปดูในเกมครับแต่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะมันโกงมากเลย แล้วก็เหมือนจะปรับเปลี่ยนนะครับ ความยาวของ Scale Rush นะครับกองเกาะกำแพงนะครับผมแล้วก็พุ่งเพิ่มกรอบมันด้วยนะครับ ให้โดนง่ายขึ้น แล้วก็ระยะที่พุ่งไปด้วยนะครับ อันนี้ผมก็งุนหงิดเหมือนกันนะครับ กระบองพุ่งได้ช้ามากนะครับเวลาเกาะกำแพง แล้วก็จะมี flashing มีการแจ้งเตือนนะครับ ตอนที่มี Dragon Fury นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแจ้งเตือนศัตรูหรือแจ้งเตือนเราเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการเคลื่อนไหวนะครับ ตอนเราคลิกขวา ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคลิกขวาคลิกขวาแล้วเราก็ dash คลิกขวาคลิกขวารัวๆอย่างนั้นนะครับ เหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ ผมว่าอาจจะออกมาแนวเป็น nerf นะครับ ต้องลองไปดูครับ ปืนพกนะครับ จากที่ 32 เมตรถึง 40 เมตรนะครับ damage อยู่ที่ 80%นะครับ แต่ถ้า damage ตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้า 40 เมตรขึ้นไปเนี่ย damage จะลดเหลือแค่ 60%นะครับคือยิงระยะกลางระยะใกล้มากขึ้นนะครับ แล้วก็การเดินทางของกระสุนนะครับผมของปืนพกเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีระยะการยิงที่ไกลขึ้นหน่อยนะครับ และกระสุนเดินทางเร็วขึ้นครับ แล้วก็กระสุนเจาะกลุ่มมันจะจับกลุ่มมากขึ้นนะครับ จะไม่ค่อยกระจายในระยะกลางนะครับ Repeating Crossbow นะครับ มีการเปลี่ยนระยะของความเสียหายของหน้าไม้นะครับผม ก็คือถ้าสมมติระยะที่ 32ถึง40 เมตรเนี่ย damage จะอยู่ที่ 80%นะครับ แต่ถ้าไกลกว่า 40 เมตรนะครับ จะอยู่ที่ 60%นะครับ With this update ก็คือหลังจากที่เราอัปเดตอันนี้ของเก่านะครับ อันใหม่เนี่ยจะเป็น 80%ในระยะ 40-50 เมตรครับ คือระยะกลางยิงแรงขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ถ้ามากกว่า 50 เมตรเนี่ยจะเหลือ 60%ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ก็เท่ากับว่ายิงระยะกลางระยะใกล้แรงขึ้นนะครับหน้าไม้ แล้วก็น่าเศร้านะครับผมก็คือคาบศิลาของเราโดน nerf ไป damage ไป 15%นะครับ แล้วก็กระสุนเหลือแค่ 10 นัดนะครับจาก 12 นัดนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับหน้าไม้เนี่ยคือกระสุนเหมือนเขาบอกว่ามันจะจับกลุ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ต้องมาลองดู มาในส่วนของ Soul Jade ในการปรับเปลี่ยน Soul Jade นะครับ ตอนนี้ Soul Jade ระดับสีม่วงกับสีทองจะไม่ drop จาก troop อีกแล้วนะครับ คือกล่องที่เราเปิดนะครับ อาจจะเป็นtroop สีฟ้าหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า common troop เนี่ยคือแบบ troop ทุกทั่วไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า troop ทองอะไรพวกนี้จะ drop ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แต่เขาบอกเขาเอาออกไปแล้วนะครับ สีม่วงกับสีทอง อาจจะหาได้จาก AirDrop หรือว่าร้านค้าเท่านั้นนะครับ ต้องลองไปดูในเกมครับ คือมีการ buff Soul Jade อันที่2นะครับ มีการ buff Soul Jade เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม extra เข้าไปนะ เพิ่มพิเศษเข้าไปแต่ละ Soul Jade แต่ละอันนะ อย่างเช่น อันนี้เขายกตัวอย่างมาให้ฟังนะครับ Overlord เนี่ย ปกติมันจะตีเป้งแล้วเรากดคลิกซ้ายมันก็จะไป 3 ทีใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันมีเงื่อนไขก็คือในตัวเราเนี่ย ต้องมี melee อย่างน้อย 6%นะครับ ถึงสามารถติดท่านี้ได้นะครับ แล้วก็เมื่อ Soul Jade ในกระเป๋าเต็มเนี่ย ทั้งหมดมีขาวกับฟ้านะครับแค่มีแค่2สีเนี่ย แล้วมันเต็มเนี่ย มันเหมือนจะถูกแทนที่ด้วย jade สีม่วงทันทีนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการรวม Soul Jade หรือเปล่า อย่างเช่นเรามี melee ขาวทั้งหมด 4-5 ชิ้นเนี่ยแล้วมันอาจจะรวมพลังกันถ้ามันเต็มในกระเป๋านะครับ อาจจะรวมกันแล้วก็กลายเป็นสีม่วง อันนี้ต้องลองไปดูนะครับผม แต่มันเหมือนว่าต้องมีสีขาวกับสีฟ้าเป็นหลักนะครับ มีการปรับstat Soul Jade ด้วยนะครับผม ก็คือสรุปเลยก็คือ health อันนี้คือสีขาวนะครับ health หนึ่ง health ขาวนะครับ จากบวก 10%นะครับเป็น 8% Attack Soul Jade ขาวครับจาก 3%ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ Melee Soul Jade จาก 5%เป็น 4%ครับ Rage Resist นะครับผมจาก Rage Defense 8%นะครับ แล้วก็ Haste Defense 6%เนี่ยกลายเป็น Rage 7%แล้วก็ Haste Defense 5%ลดไปอย่างละ 1%นะครับของ Rage Resist แล้วต่อไปก็จะเป็นสีฟ้านะครับ Health ฟ้านะครับจาก 15%เหลือ 12% Attack 4.5%กลายเป็น 4%นะครับ Melee 2นะครับจาก 7.5%กลายเป็น 6% Rage Defense นะครับจาก 12 12 กับ 9%กลายเป็น 10 กับ 8%นะครับ ต่อไปเป็นสีทองนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาข้ามข้อนะครับ สีทองครับก็คือจาก Attack Soul Jade อ่ะ 7.5%นะครับผมเป็น 8%อันนี้ก็แรงมากเลยนะครับ เหมือน patch เนี้ยเขาจะให้เราไปเน้นไปใช้ Attack Soul Jade นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Epic Soul Jade นะครับผมวันนี้เขาข้ามสีม่วงมานะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คือ Health Soul Jade สีม่วงนะครับได้ 12% Attack Soul Jade สีม่วงครับเป็น4ได้ 4%เหมือนกันคือแรงขึ้นนะครับผมสีม่วงก็คือบางอันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ Melee 3นะครับ Melee ม่วงผมเรียก melee ม่วงแล้วกัน Melee ม่วงได้ 6%ครับ Rage นะครับจาก Head Rage Defense 10% Haste Defense 8%ครับ แล้วก็สีทองนะครับผมอันนี้ Jade สีทองนะครับ Health ทองนะครับได้เลือด 18% Attack Soul Jade ทองได้ 6% Melee Soul Jade ทองนะครับได้ 9% Rage Defense 15%แล้วก็ Haste 12%ครับ แล้วก็ค่าสูงสุดนะครับของ Jade นะครับ ที่เราสามารถเก็บในตัวละครตัวหนึ่งได้นะครับ Health นะครับจากที่เราตันที่ 50%เนี่ยตอนนี้ตันที่ 48%ครับ Attack Soul Jade จากตัน 15%กลายเป็น 16%ครับ Melee Damage นะครับ Melee ก็คือการกัน damage นะครับผม จาก 25%เนี่ยกลายกันได้แค่ 24%นะครับ Rage นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่ Haste เนี่ยตัวส่วนหัวนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมา 2%ครับ Melee ลดไป 1%แต่ส่วน Attack Soul Jade นะครับเหมือนมี buff ขึ้นมาเขาจะเชียร์ไปทาง Attack Soul Jade นะครับแบบนี้ ต่อไปเกี่ยวกับ Soul Jade ที่มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับผมเกงโกฟุตก็เดี๋ยวพวกเนี้ยผมจะไปดูในคลิปล่าสุดได้เลยนะครับคือผมทำคลิปไปแล้วนะครับผม Soul Jade ที่มาใหม่นะครับ ผมจะไปลงรายละเอียดตรง Soul Jade ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับผมอย่างเช่น Soul Jade ที่2นะครับ Mortal Defense นะครับ ผมไม่แน่ใจอ่านผิดนะครับ Defense When take คือเวลาเราได้รับ damage ความเสียหายหนักๆเนี่ย แล้วเบรกคือมันอาจจะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการทำลาย Soul Jade ของเรา หรือว่าการหลบหลีกการทำลาย Soul Jade อันนี้ไม่เข้าใจความหมายนะครับ คือเราจะได้รับ damage น้อยลงนะครับ 40%ใน 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดมา 500 หน่วยนะครับ ไอตัวนี้พวก soul พวกนี้ก็อยู่ในช่องหมดแล้วนะครับผม Mythic Academy Juggernaut นะครับผมก็มีประมาณนั้นเลย นี่ก็Jade Long Sword นะครับ มีแล้วนะครับในช่องผมไปดูได้เลยครับ Flying Kick ก็อันนี้ไม่ได้อยู่ในช่องนะครับ Flying Kick ก็คือ Blinding Fury จะ restore หลังจากที่เรากด Flying Kick นะสแปมคลิกซ้ายนะครับแล้วถีบโดนเนี่ย ตรงหลอดเกจตรงกลางก็จะรีขึ้นมาด้วยนะครับผม Knuckle Zap นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมในคลิปเลยครับ Vertical Control ก็คือ Vertical Control เนี่ยในคลิปผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด แต่ตอนนี้ผมมาอ่าน patch note แล้วมันละเอียดนะครับ จะลงรายละเอียดให้ก็คือคลิกซ้ายชาร์จไปเนี่ยปกติมันจะเป็นงานสะบัดใช่ไหมแต่ในคลิปผมก็คือมันจะฟันมันจะกระแทกไปทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะได้ค่าหลอดเกจตรงกลางด้วยนะครับ นี่คือสำคัญเลย อันนี้ก็ดาวก็รอไปแล้วนะครับ อยู่ในคลิปแล้วนะครับ Dagger Zap อยู่ในคลิปครับคาตานะ Thunderstorm ก็อยู่ในคลิปแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือ Compose Jade Compose ของคาตานะครับจะไม่ drop ในเกมอีกต่อไปครับ Great Sword นะครับผม อันนี้ก็อยู่ในคลิปแล้วครับ Warrior Pace ก็คือวิ่งเร็วขึ้นตอนชาร์จครับ Shockwave ไม่ drop ในเกมอีกต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็น Jade ของหน้าไม้นะครับผมที่โกงๆครับ Healing Bolt ไป Healing Bolt ตอนนี้เขาปรับจากเกรดสีทองมาเป็นเกรดสีม่วงแทนนะครับผมเพราะความสามารถมันไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะครับ Bubble Bolt ก็ชะลอศัตรูให้วิ่งไม่ได้ 2 วินาทีนะครับ สามารถทับได้ผมดูในคลิป เดี๋ยวเราในเกมอาจจะไปการปรับก็ได้นะครับผมแต่โกงมากเลย Sharp Shot และ Volley นะครับจะไม่ drop ในเกมอีกต่อไปครับ Pistol นะครับ Jade Cluster Shell จะไม่ drop ในเกมอีกต่อไปครับ Target Lock นะครับจากที่ตอนก่อนเราสามารถยิงซ้ำได้เขาวิ่งไม่ได้นะครับ 6 วินาทีเนี่ยมันจะติด cooldown ศัตรูตัวเดิมนะครับ 30 วินาทีนะครับ แล้วก็ Jade ของหอกนะครับผม Cell Scale Spear Rush นะครับ จะไม่ drop ในเกมอีกต่อไปครับมาในส่วนของ Match Adjustment นะครับผม ในโหมด Deathmatch นะครับ Duo กับ Triad Deathmatch เนี่ยจะถูกเอาออกไปจากเกมนะครับผม เพราะว่ายังไงผู้เล่นเนี่ยก็ยังไปเล่นในโหมด Bloodbath แบบ Custom Map นะครับ และสร้างเป็น Duo Triad แทนนะครับ ก็จะเหลือแต่เป็นโซโล่นะครับ Deathmatch Bot Mode นะครับ ก็คือจะมี Soul Bloom drop ใน bot mode แล้วครับ จากที่ปกติไม่มีครับ แล้วเหมือนจะมีการปรับ AI ด้วยนะครับ ให้ผมไม่แน่ใจว่าการออกแบบการออกท่าของ AI นะครับอันนี้ก็ไปดูว่าน่าสนุกอยู่ ผมชอบเวลาเขาปรับ AI นะครับ แล้วก็มีการปรับไอเทมที่อยู่ในระยะใกล้เคียงนะครับผมให้มองเห็นง่ายขึ้น แล้วก็ดูชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้ต้องลองไปดู controller ขั้นนี้ข้ามไปนะครับผมเกี่ยวกับพวกจอยสติ๊กนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนนอกเกมกันบ้างนะครับผม Free Training นะครับ สามารถล็อกเป้าหมายได้แล้วนะครับ ล็อกเป้าหมายเวลาเราจะหมุนกล้องตามนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าผมไม่ผิดพลาดนะครับเขาล็อกแค่ฮีโร่นะครับ Inventory ก็จากในหน้าล็อบบี้นะครับ Inventory ในหน้าล็อบบี้นะครับ ก็คือ 18 ช่องเนี่ย ใครชอบดองของเยอะๆ ตอนนี้ดองได้สบายแล้วนะครับ ผมขยายมาให้ถึง 96 ช่องครับผมเก็บกันเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี background ที่เปลี่ยน background ไปนะครับ มีเอฟเฟกต์ background ที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีการ์ดหูเฉิน Happy New Year นะครับ emote ต้องลองไปดูครับ มีรายละเอียดโปรไฟล์ด้วยนะครับ ที่เพิ่มมาว่าเราครอบครอง skin อาวุธหรือ skin ฮีโร่กี่ skin นะครับ ให้โชว์ให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ตอนที่เราดูวิดีโอ พวก Soul Jade อาวุธนะครับ อะไรพวกนี้จะมีเสียงออกมาด้วยแล้วนะครับ นี่ผมชอบเป็นการตัวตัวเลยผมว่าเป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากนะครับผมก็คือเขาเพิ่มโหมดตรงนี้ไป เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ต้องเข้าไปในตั้งค่าผมจะตั้งค่าเป็นอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือในเกมเนี่ยผมอยากจะเก็บยาเลือดสัก4ชิ้น ยาเกราะสัก8ชิ้นน่ะ แต่บางเกมมันเก็บกด E รัวๆแล้วมันเก็บเกินเนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้ครับ เกมนี้เราอยากได้ยาเกราะ4ชิ้นใช่ไหมพอเราตั้งปุ๊บใช่ไหมเราจะไม่สามารถเก็บเกินได้นะครับ มันจะไม่ให้เก็บ มันจะให้เก็บตามที่เราเซตไว้นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่นะครับ แต่เราก็ยังสามารถเก็บได้อยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะเก็บเกินที่เรากำหนดไว้เนี่ย ก็แค่เปิดกระเป๋ามาแล้วลากเก็บปกติครับ แต่เราไม่สามารถกด E เพื่อเก็บได้นะครับ เพราะเราล็อกไว้แล้ว โดยส่วนตัวผมจะชอบอันนี้มากนะครับ เล่นโซโล่อะไรเงี้ย แล้วก็ร้านค้าอัปเดตนะครับ Battle Pass ซีซั่นใหม่ครับแน่นอนครับผมแล้วก็ skin ฮีโร่ใหม่ครับ skin อาวุธใหม่ แล้วก็เหมือนจะมีการ New Team Display Content ก็คือตอนที่หน้าโชว์ทีม 3 คนนะครับ จะมี เหมือน background หรือว่าอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับผมต้องลองไปดูในเกมนะครับ มีผมทรงใหม่ครับผมแล้วก็ skin มัดมีมาตาลีนะครับผม Misty Guest นะครับผมจาก1,800ตอนนี้เหลือ1,500ทองครับ Inner Glow ของยูชานครับจาก1,800เหลือ1,500ทองครับ Guest Sword นะครับ Guest Sword Legendary นะครับ Crimson Dominic Base 1,800ทองเหลือ1,500ทองครับ Wanda Sui Legendary นะครับสึนามิ1,800เหลือ1,500ครับ Viper หนิง Dragon วิวนะครับผม ตอนนี้กลับมาราคาเดิมครับ2,400ทอง แล้ว Viper หนิงนะครับLegendary Card Emote นะครับ ตอนนี้กลับมาราคาเดิมครับ900ทองบูเชน skin Legendary นะครับกลับมาราคาเดิม1,800ทองครับ นอกนั้นจะเป็นการแก้ bug อะไรนิดหน่อยนะครับ ที่ไม่ได้มีผลกับเกมนะครับผม โอเคครับ patch note ของซีซั่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าผมแพ้ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่อันไหนที่ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะกลัวผิดพลาดนะครับ ผมก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ